สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมซ่อมไฮบริดนะครับตัวนี้นะคนละตัวกับคลิปที่แล้วนะครับที่อัดคลิปซ่อมไปนะครับตัวนั้นซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตอนทดสอบมาทดสอบให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไฮบริด ห้าเค เหมือนกันนะครับ อาการนะครับที่มาก็คือติดโค้ดศูนย์หนึ่งนะครับนะติด error ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นโค้ดเกี่ยวกับพัดลมนะครับพัดลมอาจไม่หมุนหรือถ้าหมุนแต่ก็ยังติดศูนย์หนึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะมีปัญหาที่ชุด control หรือว่าตัวพัดลมเองสัญญาณป้อนกลับส่งมาไม่ถึงบอร์ดนะครับนะ ถามว่ามีอาการที่พัดลมทำไมต้องรื้อมาขนาดนี้นะครับจะให้ดูนะครับ นี่นะนะครับที่สังเกตดูนะครับ หลังจากตรวจเช็คตรวจสอบดูปรากฏว่านะ มันมีรอยไหม้รอยช็อตอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามันช็อตได้ยังไงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้หายไปนี่มีรอยช็อตไหม้ดำอยู่แบบนี้นะครับนะ มันมีรอยถอดอุปกรณ์ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะ อย่างส่งมาอาการพัดลมนะครับเราก็จะไม่ได้ซ่อมเฉพาะอาการพัดลมเราก็ต้อง ตรวจสอบจุดอื่นด้วยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับมันมีรอยช็อตรอยไหม้อยู่แบบนี้ มันก็เลยจำเป็นต้องรื้อบอร์ดออกมาเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่ามีจุดไหนจุดอื่นที่เสียหายอยู่ด้วยไหมนะครับไม่ใช่ว่าจะซ่อมแค่อาการที่ส่งมานะนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับว่า เวลาเราแจ้งค่าใช้จ่ายหรือว่าแจ้งลูกค้างบประมาณ แจ้งงบ ว่าซ่อมเท่าไหร่นะครับลูกค้าก็ จะได้รู้นะครับว่าเราไม่ได้ซ่อมเฉพาะอาการนั้นๆนะครับเราก็ซ่อมตรวจเช็คจุดอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซ่อมแก้ไขแค่พัดลมแต่ยังจุดอื่นยังเสียอยู่อันนั้นเครื่องก็ใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับนะก็ฝากไว้ถึงลูกค้าและก็เพื่อนช่างด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า บางทีอาการเสียมาแค่พัดลมแต่เราต้องทำจุดอื่นด้วยนะครับฝาก แล้วก็อีกอย่างโดยสำคัญนะครับก็ฝากถึงลูกค้านะว่าเราไม่ได้ซ่อมเฉพาะพัดลมนะครับเพราะฉะนั้นแจ้งค่าใช้จ่าย อย่าเพิ่งบอกว่าถูกอย่าเพิ่งบอกว่าแพงนะครับมันยังมีจุดอื่นที่เราต้องตรวจซ่อมตรวจซ่อมตรวจเช็คด้วยนะครับนะรวมถึงเครื่องนี้นะครับมันเหมือนมีรอยรื้อมาก่อนแล้วบอร์ด control บอร์ด control ไอ้จุดนี้อยู่ไหน อ่า อ่าเครื่องนี้นะครับเหมือนเคยรื้อมาก่อนแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่ารื้อโดยช่างหรือว่า กระบวนการผลิตมาจากโรงงานนะครับ มีคาปาอยู่จุดนี้ อ่านี่นะครับคาปาสองจุดนี้นะครับมันเอียงนะครับมันล้มมาแบบนี้เลยขามันยืดออกนะครับก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับนี่นะนะครับ จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบพัดลมนะครับแต่เราต้องทำให้ทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นนะ ส่งมาอาการหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะซ่อมแค่อาการนั้นๆนะครับมันจำเป็นต้องตรวจเช็คทั้งเครื่องนะครับนะพัดลมหมุนแต่เครื่องทำงานไม่ได้อันนั้นก็ใช้งานไม่ได้อันนั้นก็ไม่ผ่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คกันทั้งระบบนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้ถึงลูกค้าด้วยที่ส่งงานซ่อมกับเรานะครับนะโอเคคลิปนี้สั้นๆสวัสดีครับ